มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ฟิล์ม ธัญรัตน์ จิราพัฒน์ภากร เจอมรสุมชีวิตถาโถม ทั้งเรื่องรักพัง สุขภาพพัง ล่าสุดนะคะ โพสต์ภาพเล็บพังยับจากการกัดเพราะว่าความเครียดค่ะ บอกว่าพยายามห้ามใจแต่ทำไม่ได้ ปวดหัว ตึงคอ สมองล้า เผยว่าอยากจะหยุดแต่ว่ายิ่งลามหนักขึ้นทุกวัน สำหรับฟิล์มนะคะ เจ้าของตำแหน่ง Miss Tiffany Universe สองพันเจ็ด แล้วก็ Miss International Queen สองพันเจ็ด รวมทั้งเป็นเจ้าของวลีดัง ฟิล์มมีบ้าน ฟิล์มมีรถ ฟิล์มมีมงกุฎ ทางทีมงานเองขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะคะ ส่งกำลังใจให้ฟิล์ม มิสทิฟฟานี่ เจอมรสุมชีวิต เครียดหนักจนต้องหาที่ระบาย ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ